ดอกไม้หน้าตาประหลาดมีใครรู้จักบ้างครับว่านี่คือดอกอะไร และแน่นอนครับนี่คือต้นไม้ที่แม็กตั้งใจปลูกมา 7 เดือนเกือบ 8 เดือนเพิ่งจะออกดอกครับ นี่คือผลไม้ปราบเซียนในยุคปัจจุบันเลยครับ หลายคนบ่นว่าปลูกยากมาก อันนี้จะเป็นเสาวรสพันธุ์ไทยนุงนะครับไม่ใช่พันธุ์เหลืองๆที่ปลูกอยู่ตามบ้านทั่วไปนะรสชาติเขาจะหอมหวานเข้มข้นกว่า แม็กก็เป็นคนที่ชอบกินเสาวรสมากครับทุกคนบอกแล้วต่อไปนี้เราจะปลูกทุกอย่างที่เรากิน หลังจากที่กินเสร็จเรียบร้อยนะครับแม็กก็จะแคะเม็ดของเขาออกมาแม็กจะวางเมล็ดเขาไว้บนกระดาษทิชชู่แบบนั้นเลยนะครับเพื่อรอให้เมล็ดเขาแห้งเสร็จแล้วก็นำเมล็ดของเขาไปเพาะเป็นต้นกล้าต่อครับว้าไปตอนที่น้องเป็นต้นกล้าเลยนะครับบริเวณที่แม็กปลูกนะครับก็เป็นค้านฟักทองเก่า
Okay.
คือตอนที่ปลูกน้องฟักทองยังไม่ทันตุยหรอกแต่ฟักทองอ่ะเขาเป็นพืชระยะสั้นไงแม็กก็เลยกะว่าถ้าฟักทองตุยอ่ะเสาวรสก็น่าจะขึ้นมาแทนอ๋อลืมบอกทุกคนไปนะวันที่แม็กเริ่มปลูกน้องเสาวรสนะครับคือวันที่ 19 ธันวาเมื่อปีที่แล้ว ทุกคนคิดดูสิปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะเอาจริงป้าเริ่มปลูกห่างจากฟักทองไม่นานเอง ทุกคนดูต้นฟักทองด้านหลังสิอย่างต้นนิดเดียวอยู่เลย แล้วเสาวรสนะครับกว่าจะเพาะมาเป็นต้นกล้าได้แบบนี้นะใช้เวลานานมาก ทุกคนสังเกตดูตรงถาดเพาะเมล็ดแม็กหยอดเมล็ดเต็มหมดนั่นเลยนะครับแต่ขึ้นแค่ไม่กี่ต้นเอง เริ่มเข้าใจที่เขาบอกว่าเสาวรสยุคนี้เนี่ยปลูกยากจริงๆนะแล้วก็ตัดภาพมาวันที่ 31 มกราคมปีนี้ครับผ่านมา1 เดือนกว่าน้องโตแค่นี้เองทุกคน แต่ต้นฟักทองด้านหลังเนี่ยขึ้นเต็มค้านไปหมดแล้วครับเขาบอกว่าเสาวรสพันธุ์ไทยนุงเนี่ยเป็นเสาวรสที่ชอบอากาศเย็นๆมาก แต่แม็กอยากลองท้าทายดูไงถ้ามาปลูกในประเทศกำแพงเพชรอากาศร้อนๆแบบนี้น้องจะโตไหมก็ตามที่เห็นเลยครับผ่านมาเดือนกว่าได้ต้นแค่นั้นแหละและก็ว้ามาเดือนกรกฎาคมเลยนะครับคือแม็กก็ล้มเลิกการตั้งใจเก็บภาพน้องเสาวรสไปเลยครับเพราะคิดว่ายังไงน้องก็ไม่น่าจะรอดและไม่มีดอกไม่มีผลให้เราได้กินแน่นอน แต่ที่ไหนได้วันนั้นแม็กเดินไปถอนหญ้าครับทุกคนน้องเริ่มมีช่อดอกออกมาแล้วครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่ดอกเดียวด้วยนะครับน้องมีหลายดอกเลย คุณแม่เดินผ่านมาพอดีก็เลยอวดคุณแม่สักหน่อยว่าเสาวรสของเราออกดอกแล้ว แล้ววันนี้ล่าสุดเลยครับทุกคนน้องเสาวรสของเราก็บานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลายคนอาจจะเพิ่งเคยเห็นดอกเสาวรสเป็นครั้งแรกนะครับอย่างตากล้องของแม็กเนี่ยบอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเลย และสำหรับเจ้าต้นเสาวรสนะครับก็เหลือรอดอยู่ประมาณ 2 ต้นครับดอกของเขาพอบานแล้วก็ดูสวยแปลกตาดีนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะมีผลให้กินหรือเปล่า ต้นด้านหลังนะก็ใช่นะครับปลูกพร้อมกันแท้ๆแต่น้องไม่โตไปไหนเลยครับเดี๋ยวถ้าน้องติดผลแม็กจะเอามาอวดทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับมารอลุ้นกันครับว่าเสาวรสที่ปลูกในประเทศกำแพงเพชรเนี่ยจะได้กินผลไหม